สวัสดีครับทุกคน สวัสดีวันเสาร์วันนี้ หลังจากตื่นนอนมาก็ยังไม่ได้เก็บที่นอนเลยนะทุกคนนะ ตื่นมาก็ทำคลิปก่อนครับ ดูว่าออกไปดูกันนะครับทุกคนนะว่าเช้าหรือยังนะครับ บรรยากาศข้างๆเขารอบโรงงานวันนี้นะทุกคน ใบไม้ก็ร่วง อากาศเย็นนะทุกคนนะยังเย็นอยู่นะครับ หนึ่งถึงสององศานะเดี๋ยวมาดูรอบๆโรงงานนะทุกคน อันนี้ล้อมรอบด้วยภูเขานะ ต้นไม้ก็ไม่มีใบไม้นะร่วงหมดเพราะเจออากาศเย็นนะทุกคนนะ นี่ครับ เป็นรอบๆโรงงานนะทุกคนนะ นะครับพื้นที่ก็เป็นลักษณะภูเขานะทุกคนนะจะมีทุ่งนานะครับ มีโรงงานมีทุ่งนานะครับเหมือนบ้านเราครับลักษณะครับนี่ แต่ก่อนปลูกโสมเดี๋ยวนี้มาปลูกนากันทำนานะแต่ก่อนมาใหม่ๆเป็นโสมนะต้นโสมนะทุกคน วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับจะให้ดูนะครับ มีภูเขามีทุ่งนามีนะครับมีลักษณะภูเขาล้อมรอบหมดเลยนะครับที่นี่นะครับ ครับ อากาศก็ยังเย็นนะครับทุกคน นี่ หลังจากเดือนหน้าก็ไปแล้วก็จะเริ่มปลูกผักกันนะครับทุกคนนะนี่ ที่ปลูกผักของผมนะครับ ลักษณะอย่างนี้นะครับ จะเป็น นี่ครับจะเป็นลักษณะแบบภูเขาทั้งหมดเลยนะทุกคนนะ ภูเขาล้อมรอบนะครับ เป็นภูเขาแล้วนี่เป็นทุ่งนานะ นี่ก็อยู่บนเขานะ อยู่บนเขานะทุกคน นี่จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่จะเป็นโรงงานนะทุกคนนะ นี่นะครับทุกคน